เช้านี้ก็อากาศเย็นนิดนึงนะครับ เมื่อคืนฝนตกเกือบทั้งคืน เช้านี้ก็ตื่นเช้านะครับ จะพาทุกคนไป ชมวัดร้างกันนะครับ พร้อมแล้วไปด้วยกันครับทุกคน พาทุกคนไปชมวัดก่อนไปทำงาน นี้ก็ ตอนที่3แล้วนะครับ จนตอนที่3นะครับเพิ่งรู้ว่า YouTube ต้องถ่ายแนวนอน โกรธตัวเองมากนะครับ ก็ ค่อยๆเรียนรู้ ปรับแก้ไปนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับ พามาที่วัดร้างกอม่วงนะครับ เป็นเจดีย์ข้างหลังที่เห็นไกลๆนะครับ ไงนะครับก็ขอกำลังใจจาก เพื่อนๆด้วยนะครับช่วย กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ให้รู้หน่อยนะครับ จะได้นำมาพัฒนาต่อยอดได้อีกนะครับเพราะว่าก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ เดี๋ยวเรา มาชมวัดร้างกอม่วงกันเลยครับเพื่อนวันนี้ เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ วันนี้ก็เย็นๆหน่อยเลยใส่หมวกมาด้วยนะครับ เย็นนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับก็พามาชม วัดร้างกอม่วงนะครับ เป็นวัดที่สันนิษฐานว่านะครับสร้างในสมัยพุทธศตวรรษที่ 21-22 นะครับ ตรงหญ้ารกๆข้างหน้านี่เลยนะครับจะเป็นผังสี่เหลี่ยมนะครับ น่าจะเป็นวิหารนะครับตรงตามหลักการสร้างผัง วัดของทางล้านนานะครับ ตามประเพณีนิยมนะครับ พระวิหารนะครับจะอยู่ทางทิศตะวันออกของ องค์เจดีย์นะครับตรงด้านหน้านี่เลยนะครับ ส่วนเนินดินนี้นะครับคือเป็นแนวกำแพงแก้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชม ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ นี่เป็นแนวกำแพงแก้วของวัดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแนวกำแพงแก้ว อีกด้านหนึ่งของวัดนะครับ มี องค์เจดีย์ อยู่ด้านในนะครับ บรรยากาศนะครับก็สงบร่มรื่นนะครับ สงบจนเงียบสงัดนะครับ ประมาณนั้นเลย <laughs> อันนี้นะครับเป็นซากปรักหักพังขององค์เจดีย์นะครับ เจดีย์องค์นี้สันนิษฐานว่านะครับสร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ 21 นะครับ มีฐานเขียงนะครับ แต่มีซากปรักหักพัง ลงมาทับนะครับ ฐานนะครับ ฐานปัดเป็นฐาน ยกเกต2ชั้นนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะเฉพาะของ ล้านนาเลยนะครับ เลยจาก ฐานปัดยกเกตขึ้นไปนะครับ จะเป็นฐานปัดลูกแก้วนะครับ แต่พังทลายลงมาแล้วครับเพื่อนๆ เจดีย์องค์นี้นะครับ ศิลปะเป็นศิลปะยุคล้านนานะครับ แต่ที่น่าสนใจคือเจดีย์องค์นี้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากเวียงเกาะกลางนะครับ ซึ่งจะพาเพื่อนๆไปชมอีกครั้งนะครับ เวียงเกาะกลางตอนแรกสันนิษฐานว่าเป็นยุคล้านนานะครับ แต่เมื่อขุดค้นแล้วกล่าวถึงยุคหริภุญชัยเลยทีเดียวนะครับ วัดร้างกอม่วงนะครับ เป็นวัดที่ขึ้นทะเบียนกับกรมศิลป์แล้วนะครับ แต่ยังไม่มีการขุดค้นบูรณะนะครับ แต่มีคนขุดค้นให้แล้วนะครับ เพื่อนๆครับดูร่องรอยนะครับ มีการขุดค้นให้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นฐานพระพุทธรูปนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ส่วนของลำพระองค์นะครับ ฐานเจดีย์นะครับ มีรอยเจาะแล้วนะครับ เพื่อนๆ ส่วนเนินสูงๆนะครับ ที่ทุกคนเห็นนี้นะครับ เป็นในส่วนของพระวิหารของวัดนะครับ ก็เป็นวัดที่ยัง ไม่ได้บูรณะนะครับ แต่ขึ้นทะเบียนกับกรมศิลป์แล้วนะครับ คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านว่าอาจไม่อีกไม่นานนะครับ อาจจะได้งบมาบูรณะนะครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ทุกคนช่วย กดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ จะได้นำไปพัฒนานะครับ ต้องรีบไปทำงานแล้วนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ